ต้มมะระแบบไม่เปิดฝาหม้อมะระก็ไม่ขม วิธีเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูต้มมะระสามรสมาฝากค่ะ เคล็ดลับง่ายๆต้มมะระของเราอย่างไรไม่ให้ขม แค่ไม่เปิดฝาหม้อ ขั้นตอนและวัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็ซื้อมะระมาทั้งหมด 4 ลูก 2 กิโลค่ะนี่ประมาณ 2 กิโลหน่อยๆนี่เลยค่ะ ให้เรานะนำมาหั่นแล้วก็ควักไส้ออกเลยค่ะ ขูดเอาไส้ออกนะไอ้ไส้ขาวๆนี่แหละค่ะที่ทำให้มันขมนะ ขูดออกให้หมดแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระดูกหมูค่ะ 1 กิโลนี่เลยค่ะ กระดูกหมูเราก็ล้างด้วยเกลือและน้ำต้มสายชูเนาะขยำขยำขยำแล้วก็ล้างน้ำสัก 2-3 รอบนี่ค่ะ 1 กิโลพริกแห้ง ส้มแขกนี่เลยค่ะส้มแขก มาค่ะ เรามาหั่นส่วนของมะระกันค่ะ เวลาหั่นมะระให้หั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะต้มมะระของเรานะ โดยที่เราจะไม่เปิดฝาหม้อ และมะระส่วนของมะระและกระดูกหมูเขาจะได้นุ่มไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กมะระเละ แต่ว่ากระดูกหมูไม่นุ่มนะ นี่ค่ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งข้างก็จะหั่นประมาณสัก5 ท่อนนี่ค่ะ นี่เลยค่ะมะระเรียบร้อยแล้ว แล้วให้เรานะหากระมังค่ะ แล้วใส่กระดูกหมูลงไปเลยนี่ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ให้เราตักน้ำนะ ใส่ลงไปในกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วเราก็คนนะนี่แช่ให้ทั่วแบบนี้ค่ะ แช่ไว้ประมาณสัก 3-4 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนประกอบตัวนี้เลยค่ะ ให้เราใส่ส้มแขกลงไปเลยค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไป ซุปก้อนรสหมู ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราให้เรานะชิมรสค่ะเดี๋ยวความเปรี้ยวออกจากส้มแขกอีกนะคะ เนี่ยความเปรี้ยวเขาเริ่มออกแล้วให้ออกเปรี้ยวๆเค็มๆนี่เลยค่ะเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว เรารอให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายแล้วเราก็ชิมรสให้ออก3รสนะออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมเค็มแล้วก็อมหวานค่ะ แต่เป็นรสชาติที่ออกไม่ได้รสจัดนะเป็นรสชาติออกอมเปรี้ยวอมหวานอมเค็มอ่อนๆค่ะ แบบสามารถซดได้อะค่ะแบบนั้นเลยนะ อุ๋ยว่ายังขาดหวานไปนิดนึง เพราะว่าอุ๋ยต้องการให้มันออกเป็น3รสเลยนะนี่เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวลงไป ให้มันออก3รสเลยค่ะ ความเค็มเนี่ยคืออุ๋ยได้แล้วนะแต่ความหวานขาดนิดนึงเมื่อเราชิมรสชาติได้ที่แล้วให้เราค่ะหรี่นะไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะนี่ค่ะให้นำกระดูกค่ะเทน้ำออกเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างนะ เราจะมาล้างน้ำสักรอบนึง นี่ค่ะ ใส่ กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดค่ะ เสร็จแล้วให้เรานะดีค่ะเป็นไฟกลางค่อยมาทางอ่อนเลยค่ะ มีฟองให้เราช้อนฟองออก เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะให้เราเตรียมฝาหม้อไว้เลยค่ะนี่เลยนะเตรียมฝาหม้อไว้เลย แล้วให้เราใส่มะระลงไปเลยค่ะ ส่วนตัวชอบทานมะระมากค่ะ ต้มหม้อเนี้ยวันเดียวก็หมด พอเขาสุกนิ่มเดี๋ยวเขาจะ ยุบตัวลงนะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะพริกแห้งนะให้ใช้เป็นพริกแห้งเพราะพริกแห้งเขาจะเปื่อยช้าเขาจะได้เปื่อยและนิ่มไปพร้อมๆกันนะแต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นพริกสดอะพริกเขาก็จะเละค่ะ ถามว่าเผ็ดไหมเมนูนี้ก็จะออกอมเผ็ดอ่อนๆที่ออกมาจากการต้มพริกแห้งตัวนี้นะแต่อาจจะไม่ได้เผ็ดมากสำหรับใครจะทานเผ็ดเราก็ทานเป็นลูกโดดนี่ค่ะแล้วให้เราปิดฝาแบบนี้เลยค่ะและห้ามเปิดฝาจนกว่าจะครบเวลา45นาทีค่ะ นี่ค่ะหลังจากครบ45นาทีก็ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มมะระ3รสของอุ๋ยปิดแก๊สได้เลยค่ะต้มมะระ3รสของอุ๋ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ